ไม่เราลองยิงไม้ดิ เข้าไปที่พี่มิ้นกับ ไอ้แบงค์อะ
หาไปแล้ว
ทำไมไม่ได้ยินเสียง
ถ่ายมัน
เอาพร้อมยัง
ลองฟังเสียง ไอ้ว่านยิงไม้สวยๆ
ไอ้แบงค์ถ่ายได้ยัง เฮ้ยถ่ายหนังก่อนสวยแล้วสวยแล้ว
ให้กูเป็นตากล้องต้องเชื่อใจกูหน่อย
กูว่าเอาผ้าพันคอมึงว่าไม่เด่นไปเลยวะ ใส่เถอะใส่เถอะพันธมิตรถือว่ามีสีเหลืองอยู่พันธมิตร
ไอไลน์ครับไอไลน์
เนี่ยไอไลน์กูเป็นไอไลน์ก็ได้
ที่มิ้นยืนตรงนี้ไหมเมื่อกี้ตรงไม้ป่ะ
ไอ้นัดเป็นไอไลน์
นั่นเป็นไอไลน์
ไอไลน์
นี่อยู่ข้างกล้องเลย
นะครับใหญ่
โอ้แสบตาว่ะ
ไม่เป็นธรรมชาติ
เอา soft เด็กอีกด้านหนึ่งเอา soft เอาด้าน soft
อีกด้านหนึ่ง
ด้าน soft
ด้าน soft
ด้าน soft ด้าน soft
ค่อย
กูหมั่นไส้ด้าน soft
เดี๋ยวไม่ทันแฟตเลยไวๆหน่อยเอาคอนพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
บูมพร้อม
พร้อมครับ
กล้องพร้อม
พร้อม
เบื้องหลังพร้อม
พร้อม
สื่อมวลชนพร้อม
พร้อม พันธมิตรพร้อม
อยู่นู่นไม่มา จะให้มาอะไรไง
ผู้จัดการกองถ่ายกินแรงมากดูอย่างเดียว
สบายไหมครับ
สบายมาก
ออย ที่ผ่านมาเราเข้ากันดี แล้วแค่ไหนที่เรียกว่ารักกัน ให้โอกาสลิฟเถอะ
ลิฟ คือตอนนี้เราหัวใจหมดแรงแล้วอะ เรารู้ว่าลิฟอะจริงใจแต่ไม่จริงจังอะ เอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึง อย่าทำเหมือนรักดีกว่า ก็ปากไม่ตรงกับใจอะ
คัด
ใช่สิมันเป็นคนมีตังค์ ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ลิฟไม่มีความหมายกับออยอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเอาแบบนี้แต่ว่าอย่าหลุดหัวเราะ เอาใหม่เทคหนึ่ง อย่าเครียดอย่าเครียด วันนี้เท่าไหร่อะเนี่ย
ฮะ
30
31
31แล้วเหรอจริงไหมเนี่ย
ตั้งใจ
ถ่ายช็อตเนี้ย3 วันแล้วยังไม่เสร็จ
คัดปีนี้มันจะ
ไม่ตั้งใจ
ไอ้เหี้ยจะส่งทันไหมเนี่ย
คัด เทคมาเอาอีก เอาใหม่แล้วกันนะ
เมื่อกี้ ambient มันเข้าด้วยไหมเนี่ย
เอาใหม่ด้วยเอาใหม่เอาใหม่
ไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละ
แสดงพร้อม
เออ
เทปเดิน
ไม่เข้านะ
เข้าอ่ะ
เสียงเข้าไปนะ
ไม่เป็นไรนี่
ได้
หลบเสียงดีๆแล้วไมค์อ่ะหลบได้อยู่เสียงมันเบา เฮ้ยแป๊บนึงนะเว้ย
อะไรวะ
ไม่เป็นไรเว้ยพักกองก่อน
เหี้ย
เอ้ย
จะเสร็จไหมวันนี้ ไอ้แบงค์นี่มันเป็นอะไรวะ
มึงจะรู้ไหมล่ะ
วันนี้จะเสร็จไหมวะเนี่ย
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ครับพักกองอยู่ครับ จะทำอะไรเนี่ยโอ้โห
อย่าถ่ายกลับทำไมเนี่ย ยาพิษไม่ใช่หนังเควินติน
ไปลบลบดิ
ใช่วะ
ใช่
เฮ้ยเควินตินไม่ได้บ้าพลังงี้
พูดถูกแล้ว เฮ้ย แบงค์มันเคลียร์เสร็จแล้ววะเฮ้ย
เฮ้ย
แฟนมันปะวะคนนั้นอะ
เฮ้ยเหี้ยไม่รู้
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
อะไรวะ
แฟนมันปะวะ
มึงเห็นเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นเหรอ ไอ้
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
เหี้ย
เพิ่งตลกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดิสัตว์
คนเราร้องกันอยู่
เอ้าเย็ดโต้ซ้ำกันแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เอ้า
อ้าวไปเลย
อะไรวะเนี่ย
มันทะเลาะอะไรกันวะ
อ้าว
สงสัยแฟนแม่งเมนมาไอ้เหี้ย
จะรู้ไหม
แล้วไงเนี่ย เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวหลบ
เฮ้ยแบงค์เป็นไรวะ
เฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย
เฮ้ยแบงค์เอ้าไอ้เหี้ย
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยมันเป็นไรวะเดี๋ยวมา
อ้าว
เฮ้ย ไม่เสร็จเลยนะเว้ย
อ้าว แล้วทำไง
กูก็งานเข้าแล้วสิ
เชี่ย แดกเหล้าเลยดีกว่าคืนนี้ งานเงินไม่เสร็จ
ค่อยโทรหามันใหม่ก็ได้
เปลี่ยนนักแสดงดีวะ เปลี่ยนพระเอกไปเลยปะล่ะถ้ามันเล่นไม่ได้
ว่าไม่อยากเปลี่ยน ดูก่อน
เอาไงอ่ะ
เลี้ยงมาก่อนแล้วกันเสร็จแล้ววันนี้เดี๋ยวมีอะไรโทรบอกทีนึง
ขอโทษด้วยนะ
มากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ่า
วันนี้แทนที่เที่ยวครอบครัว
โอ้โหครอบครัว
อะไรวะ
มีด้วยเหรอคนอย่างมึงอ่ะ
โอ้โห ไอเดียไงดีวะ
เก็บแล้ว เซ็งนะ
ไงก็ต้อง
สบายแล้ว
กูว่าจะเสร็จหรือเปล่าเนี่ยเพื่อ กี่วันมันก็จะต้องส่งแล้ว ที่จะทำเรื่องใหม่ก็ไม่ทันแล้วล่ะตอนนี้คิดไม่ออก
เอาไงอ่ะเดี๋ยวให้ตัดต่อช่วยแม่งเลย ให้แม่งจบตั้งแต่ตรงนั้นอ่ะพอแบบเฮ้ยเรื่องจบแม่งเลย
ว่า หรือจะเป็นเพลงอกหักดีป่าวะ
เฮ้ยไฟเคยเปิดปะวะ
คำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำซ้ำไปซ้ำมา คิดจะพูดแต่ก็พูดยังไม่คิดรู้ไหมว่าหนึ่งชีวิตของใครต้องเกิดปัญหา เจ็บช้ำปางตาย